สวีดัสสวัสดีครับ พบพ้อกัน บรรยากาศช่วงเช้าลมว่อยๆหนาวๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เนาะครับ ครับที่เก่าเหมือนเดิมบ่ไปไสละเลาะเลาะอยู่เลาะนี่ล่ะ อยู่เลาะข้างโดมข้างเดมเลาะข้างฮ้านหมอลำนี่ล่ะบ่ไปไส วนเวียนอยู่นี่ มื้อคืนมันก็สิพากันซ้อมกันมื้อคืนบ่ได้อยู่เนาะครับบ่ได้มา ตอนแรกก็ว่าสินอนอยู่พี้ล่ะ ที่นี่ห้องบ่ว่างเนาะครับเนาะ ก็จะได้หาหม้อง ห้องนอนใหม่เนาะครับ หาหม้องอยู่หม้องใหม่ก่อน คิดว่าสิเอาซื้อเต็นท์มากางอยู่นำหมู่นี่แหละนี่หลายเต็นท์อยู่นี่ ที่พักที่อาศัยอยู่นี่ล่ะ ซื้อเต็นท์มาก็สิมากางนำหมู่พุ่นบักหลายเลยพุ่น พ้อคนดังอีกแล้ว โอ้ย พ้อคนดังอีกแล้ว เจ้าเฮ็ดหยังพ่อเจ้านึ่งหยัง
นึ่งข้าว
จะมาแต่ไส เจ้าคือมีแต่ฮะ เจ้าคือเขี่ยขี้ตมอ่อมๆมาจะไปใส่รอบไส
ใส่นี่ละรอบนี่ละ
ได้บ่
ใส่ร้านค้านี่
ได้บ่
หัวจะไปใส่
โอ้ผมก็ไปใส่ติ มันมีปลาบ่ล่ะพ่อ
ได้ยัง
มีปลาบ่ล่ะ
ใส่กบไปใส่กบ
เนี่ย อันนี้มันฝาก
ได้ยังอ่ะ หกหนู
อาจจะได้ใส่หมวกทหาร ผู้ใดเอาให้ล่ะหมวกทหารไปนี่
ใส่
เป็นจั่งใดเออลืมถามหมานบ่ หรือว่านี่หมานนำเขาบ่
บ่
อันเป็นจั่งใด
มันตั้ง1,700 1,800
โอ้ยเจ้าบ่มีห้ามีสามมีแปดเลยติเลขเจ้า
มีก็แม่มี73
เอา
73ก็25
เอา
ที่จะรอดยังละแต้ม
เอาอีหยังกว่า25
25กับ
73
73
เอาเจ้าคือบ่ซื้อ83
72 73
83คือบ่ซื้อ
8นั้นมีตั้งแต่18อย่างเดียว 81
อ้าวบัดนี้บ่จับใส่กับ3บัดนี้
เอาน้ำอันหมออาทิตย์พระอาทิตย์
อาทิตย์ บัดนี้จังอัน เฮียนใหญ่ถือบ่เฮียนใหญ่
โชคว่า
เตี้ย
ซื้ออยู่หัวบน
โอ้เตี้ย
383
3883อ่ะ
หลายเติบอยู่
เตี้ยโอ้ยเพิ่นรับโชคแน่เพิ่นสิได้สมาชิกใหม่เป็นไดบ่
เบิ่งอยู่พุ่นล่ะ
ตั้งแต่โทรถามข่าวกันอยู่
คนหลายเนาะ
โอ้แนวต้นทุนหลายเนาะ เอาทุนหน่อย
เสียก็เสียหลาย
แม่นเฮาทุนหน่อยก็ตามหน่อยล่ะ ตามโชคตามวาสนาล่ะ เอาคือบ่ถอดออกไปใส่เทิงใส่เทิงถอดจังซั่น
บ่มีเกิบเลย
อ๋อ ของก็หนึ่งเขานี่ติ
เออก็เขาหัวแต่มาบาง7 โมงนี่ไหม
เอาแม่บ้านไปใส่
แม่บ้านก็เฮ็ดครัว
โอ้เล่ายากกลัวเนาะ
ก็กินเองเลย
ว่าสิซื้อเต็นท์มานอนกลางน้ำหมู่อยู่นี่ล่ะบ่เมีย
คือบ่ซื้อมา
คันเมียสิไปเบิ่งเต็นท์อยู่บ่มีเงินมายืมเงินเนี่ย
ฮะ
มายืมเงินไปซื้อเต็นท์เนี่ย เงิน YouTube ก็ทันออกอยู่ ถ้ามีเงินก็ซื้อเต็นท์มานอนน้ำหมู่ก็สิคันกลับเตียงน้ำมันรถ พอได้เฮ็ด YouTube พอได้เป็นหมู่พาไปหันมานี่แหมพอได้เป็นร้อยไปจวาดตัว อยู่นำกันบ่ได้ยากอยู่สองคนไปอลาดบ่ได้สั่งบ่ได้เลยมีงานเข้ามาปิดเลย บ่ได้ชวนกันยาก สิซื้อเต็นท์อยู่ ไปถามเบิ่งแล้วข่อยบ่มีเงินซื่อๆอันละ
เท่าไหร่
พันนี่แหม มายืมเงินจักพันได้เด้อ เงิน YouTube ก็โทรคักบอกหัวหน้าแล้วว่าเบิ่ง YouTube ให้ข่อยแหน่เดือนตุลาก็ได้5,000อยู่ เงิน YouTube ออกยังเอา
พาไปนี่แน่
ไปไสซั่น
ไปหาเปลี่ยนสวรรค์ปะ
เปลี่ยนไส
ไปพุ่นละหาซื้อเปลี่ยนน้ำปะ
ไปหาได้บ่
เออ
ไปมื้อนี้เลยเนาะ
สวรรค์มันสึก แล้วสิเอาตัวเก่าไป
เอามาเขาเปลี่ยนอยู่ติ
ฮะ
เขาเปลี่ยนอยู่ติ
อันนี้เหลียงใส่ได้อยู่แต่ว่า แท่นศาสตร์มันบ่เห็นแล้วก็ แวดมันบ่เห็นอันนึงมันจะมีบ่
ซื้อแปดพันน่ะ
เออไปเบิ่งไป
ไปก็ไปจังขนไปบ่งเคยไปซื้อติ
เออไปอันอิหยังล่ะ
ดำรงน่ะ
ดำรงพาณิชย์น่ะ
โอ้ไปก็ไปตัว แต่ว่าเจ้าต้องให้ข่อยยืมเงินซื้อเต็นท์เด้
เออ
เออไปก็ไป
ยืมอยู่
ให้ยืมอยู่เด้อ
บ่ให้ยืมหลาย
เออบ่เอาข่อยบ่ยืมเกินพันข่อยยืมเงิน
โอ้ยหลายปานนั้น
บ่เฮ้ยสิบ่ให้ยืมบ่พันยืม500
ต้องธุระยืม500ไปซั่นไป
โอ้500ให้เต็นท์มันสิไปพอ
ไปให้500ไปบ่ให้ยืมหรอกไป
ให้ซื่อๆข่อยสิจกเติมเออโอเคจับมือ
ไป
มาจับขานี่ โอเคจับมือแล้วเด้อให้ซื่อๆเด้อ
ให้ซื่อๆให้
เอาโอเคโอเคโอ้ยครับมื้อนี้ไม่ได้เพราะว่าข่อยไปเบิ่งเต็นท์แล้วข่อยสิไปต่อเขาเจ้า
เคลียร์ไปเคลียร์สะพานให้มันใส่ได้
ได้เต็นท์มันกลางนอน
500
ให้500บ่ให้เป็นหนี้กันเนาะ เอากับไฟใส่ได้บ่คือบ่ได้นั่น นั่นน่ะอยู่ใต้พื้นน่ะพุ่นอยู่ใต้พื้นพุ่น เออพอดีล่ะสิพาไปธุระมื้อนี้เอาโอเคเลยเพราะว่าผมไปเบิ่งเต็นท์เบิ่งแล้วบ่มีเงิน เต็นท์มันก็สิแปะๆพันนี่ล่ะแต่ต่อเขาได้600-700นี่ล่ะ ก็สิซื้อว่ากลางเนี่ย นอนน้ำมูนี่ยามไปไสมาไสสิได้พาไป บ่ได้ยาก
นั่นล่ะ สิได้ติดหางคันหางไว้อย่างนี้บัด
เออนั่นล่ะอันใดบ่มีก็ขึ้นพ่อซื้อมาอย่าให้แต่ไปดู
นี่กระดาษหลาย
เนี่ย
แต่เปลี่ยนจนมันได้บ่มื้อนี้
เออเปลี่ยนจนมันได้ล่ะ จะบ่ให้แล่นหาคนเอาสวรรค์อันไล่สายไปไส
อันละสวรรค์สายน่ะ
มันมีปัญหาเรื่องใด
มันล็อกแล้วข่อยก็เลยคุ้มอันนั้นน่ะโตไม้นั่น
เออ
คุ้มหันไปหันมาหันมากับเผามันสึกที่ว่า
โอ้ยจะไปคุ้มมันเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดบ่ถูกล็อกมันแหม โอ้ยเจ้าแหม
แต่ว่าเขาแก้ไขได้บ่ซั่นนี่
ก็จังให้เขาเบิ่ง ถ้าเขามีของเขาเฮ็ดเป็นบ่องลานเจ้าซื้อ
เราตัวเลี้ยงมันสิไปถามเบิ่งมัน ตัวเลี้ยงดีๆอยู่
เตี้ย
แต่ว่าแนวศาสตร์มันบ่เห็นครับแบตก้อนหนึงบ่เห็นมันย้ายบ้านมานี่ล่ะ
เตี้ย โอ้เนี่ย
จัก ผู้ใดสิเอาไป
โอ้ยไปเบิ่งอันนี่กัน
โอ้ยเนาะอยากอ่านไฟกับว่า
ไปเบิ่งอันบ่องอาหารการกินก็เจ้ากันนี่ว่าสิกะซื้อเต็นท์มากางนอนนำหมู่อยู่นี่ดอกมื้อนี้ สิคร้านเมียบ้านแหม
รู้ไหม เจ้าชาติยังไงรถ ไม่ไฟเลย
ทำแบตตายเหรอ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ บางคนแล้วบ่ติดไม่ไฟเลย
อย่าว่าเด้อบ่จะกลับแต่มื้อ
กลับอยู่
กลับอยู่บ่ครับ
ครับเพราะว่าที่แรกว่าสินอนอยู่ห้องมันนี่พอดีทีมงานตัดต่อเขาเจ้าสิมาอยู่นี่ประจำ
โอ้ยทีมงานที่ว่ามา
ก็เลยบ่มีบ่นอนสิมาซื้อเต็นท์มานอนนี้
เอามานี่
มันก็ดีหมดเลย
นำกันได้ปะ
นี่ผมสิซื้อเต็นท์มานี่ล่ะมานอนนี่ล่ะ
เพราะว่าทีมงานนั่นตัดตอนบ่
หมอเลยเหรอ
เออเพิ่นตัดต่อเพิ่นสิมาอยู่ประจำมันเลยให้เพิ่นอยู่ห้องนั้น
ต้อง
ดี
แม่นผมก็เลยลงมาว่าสิลงมาอยู่นำหมู่นี่ไล่ซ่าอยู่นี่แหล้ว
นี่เรายุ่งสิแต่ป๋ามันจะเนี่ยบรรยากาศ
โอ้ยก็นอนนี่
บรรยากาศสุดยอดเด้เนาะ
นั่นเราครับ
ไปหายังก็ห้อง
อืม
คันแม่นผมนี่เต้นผมก็มีอยู่บ้านผมมาสิเอามา
แม่
แม่นๆสบายสบายเนาะอาจารย์ที่เนาะ
แล้วก็เดินเขาก็รอบกองไฟนำกันเลยครับตอนนี้
เออ
ไม่เต็ดว่าง
เออ เบิ่งสถานที่ว่างหลายอยู่เนาะ
ยังว่าเหลือ แต่เขาสิรอบกองไฟครับตอนนี้
เมตร ก็คือว่าเพิ่นก็สิบ่เก็บตารางเมตรก็คือไปขายของเนาะ คือตลาดนั่นแหละอาจารย์ที่เก็บเป็นเมตรเมตรละ150แหม
ย่างเก็บก็สิซื้อเบียร์สู้กันกินนั่นละ
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเออมันเขาทานี่มันหลายล็อกเลยเด้นี่
ครับ
ว่างหลายหมด
เอาตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยเด้นี่
บ่หาแต่ห้อง
มันคล้ายๆเขาค่ายเลยเด้นี่
บ่ปะ
ฮะ
บ่ถ้าเราสิบ่คิดราคาสถานที่
เนาะ
แต่ว่าเขาสิคิดว่าเขาสิร้อยเข้าไปขาย
ไปอยู่ห้อง
โอ้
อาจารย์ที่
ยัง
อยู่ห้องนี่คือดังเนาะ
เขาเปียกจริง
แม่นครับ
อ๋อ
แค่ถือดังอยู่ดีสบายดี
เขาลอยไปขายบ่
ฮะ
เขาลอยไปขาย
อยู่สิ
นี่บ่
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
แห้งบ่ออกคลิปไปนะ
เบิ่งตลอดเด้เบิ่งตลอดเด้เออ
แม่นนั่นล่ะคือว่าเขาบอกไป
เออ
เขาลอยไปขายจาก3-4ถุงบ่
ว่ามันคือเป็นตา บ่เป็นราคาแต่เป็นราคาเป็นตะมันน้ำอยู่ว่ะ
โอ้
เขาปีนี้ถือ
สองถุงก็ได้หลายร้อย
โอ้ยถุงละ100กว่าบาทหนึงซ้ำก็อยากได้ เอาไว้แต่กินนี่ล่ะ
โล5 บาท
ว่า
ที่ว่านี่เราก็จงไว้แต่เฮากินเฮ็ดหน้าถ้าถมก็ว่าถมแม่นไหม ก็
โอ้ยไปจมยังไปเฮ็ดได้กินเขา
จิต แต่ว่าบัดนี้ ก็บ่แน่เด้อาจสิถมเพราะว่า
ไปจมยัง
ปิดวงเปิดวงมันบ่ได้ง่าย
คือว่าเร็ว เร็วๆนี่นี่ครับนี่
ตกแรงนี่แหม
ผมว่าเอาเรียนน่ากินอยู่
อืม ว่ามันปิดวงเปิดวงเขาบ่ได้ย้ายไปที่เจ้าบ่ได้ย้ายดูดิ
โอ้
นี่แหละป้า
แม่
คันสมมุติว่าเปิดฤดูกาลกันเป็นที่เจ้าของปึ๊บเอาหนีเลยเหรอที่มันน่ะ
เพิ่นเฮ็ดเขาเราเอานี่นะ นะครับคือว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วปีนี้เพิ่นเฮ็ดเขาแต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิถมเลยกัน
แม่น ปีที่แล้วว่าสิถมมันเฮ็ดบ่ทัน
ค่าสมบ่หน่อยแสน
บ่แสนก็ทันทีแล้วก็คือกันนี่หลาย
หลายล้านครับ
ไปล้านตัวแล้ว
ราคาดิน800,000กว่าแล้ว
เออ 800,000เพิ่นเขาเหมาแล้ว
800,000 กว่าคุณแม่ครับ
ค่าสมนี่บ่ธรรมดานะ
แม่น
ทำสมในสางเนาะ
อืม
ไม่คันว่าคันแล้วคันเราเดี๋ยวบอกคำไหนคำนั้นที่เราเนาะน้ำปลาเนาะ
เออแต่ว่าสิได้โอ้ของอันบางหันเต้นผู้ใดก็เต้นเบ้าเอกตินั่น
แม่ครับ
เออเดี๋ยวจัดการบอกเบ้าเอกแล้วมันบ่อยากมา <laughs> อันนั้นของกี่ร้อยเดียวนั่น
แม่นะครับ
ฝากไปไผนั่น
ของอาจารย์ร้อยอย่างของกันพระอาทิตย์
เออ ว่าได้เลี้ยงแถวกันสามนี่เด้
ถ้าไปกันแม่นผมก็จะเอานี่แหละนี่ผมก็จะมาเพื่อนอ่ะ
เอออย่าเดียวต้องมาเถอะ
บรรยากาศ
มันอากาศเย็นดีแล้วมันนอนเต็นท์มันอบอุ่นเนี่ย
แม่นะครับ แม่
อืม แม่นเพราะว่านี่ผมปกติผมก็ซื้อเวลาผมไปขับรถผมก็หลังเวทีเนาะอาจารย์ทิศเนาะผมก็แกล้งที่แล้วฮอดปุ๊บผมกางปั๊บเลยดินี่
เป้ก็ไปใส่เปลี่ยนเขา
เต็นท์เก่ามันห่าง มันห่างแล้ว
มันห่างย้อนนะครับ
ม้วนไปม้วนมานี่แหละมันนี่มันหัก
แม่นอยู่บ่ครับแม่นบ่
มันหักมันหัก
แม่นอยู่บ่
แค่ปากแค่ปาก
นี่เป็นแปดของ
แค่ปากอาจารย์เนี่ยแค่ปากโอ้ยบ่น้ำตาสั่นมาหาพ่อแหลมดอกคัน ครับ เอาเฝ้ากินข้าวเฝ้ากินข้าว สิพาไป
เออวะ เอาซุปกันอาบน้ำกันจักบาทก่อน
เออนั่นละ
ไปจังซี่สิ
เอาก็ไปยังไงก็ได้ว่าเป็นหยังดอก โอ้ยคนดังครับ เลขก็ว่าถือดังซื่อๆแต่ว่าถือเลข โอ้ยเนาะ ครับ พี่น้องจะได้ก็ดีอย่าลืม กดติดตามทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับเด้อมื้อนี้ได้แค่คลิปไปพ่อแหลมเจ้า
บ่เลี้ยว
ที่
ฟาดเฮ็ดได้ก็อยู่เบิ่ง
เอา <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ